สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้แบบออนไลน์ สบายสบายสไตล์ครูสุภลักษณ์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หยุดอยู่บ้านกันนานเลยใช่ไหมคะ อยากเรียนกันแล้วสิ อยากเรียนต้องได้เรียนค่ะ ถึงจะหยุดอยู่บ้าน แต่ความรู้หยุดไม่ได้ค่ะ วันนี้อีกเช่นเคยนะคะ ครูมีความรู้ดีๆมาฝาก ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนไปรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมไหม พร้อมแล้ว เรียนเลย ภาษาไทยน่ารู้กับครูตูสุภลักษณ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บุรุษสรรพนามคืออะไร สงสัยไหมคะเด็กๆ บุรุษแปลว่าชาย แต่ในที่นี้แปลว่าคน สรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนนาม ได้ด้วยคำที่หลากหลาย ดังนั้น บุรุษสรรพนามหมายถึง คำแทนคำนามที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องในการพูดจาสนทนากล่าวถึงกัน บุรุษสรรพนามแบ่งได้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ บุรุษสรรพนามแบ่งเป็นสามบุรุษ หนึ่ง สรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดเอง เรียกว่าบุรุษที่หนึ่ง ถ้าเราเป็นผู้พูดก็หมายถึงตัวเราเองค่ะ ได้แก่คำว่า ข้า กู ฉัน ผม ดิฉัน หนู เรา เกล้ากระผม เกล้ากระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ข้าเจ้า อาตมา เป็นต้นค่ะ สอง สรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เรียกว่าบุรุษที่สอง คือบุคคลที่เราสนทนาด้วยค่ะ ได้แก่คำว่า คุณ เธอ เจ้า เอ็ง มึง สู ท่าน ใต้เท้า ฝ่าพระบาท ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โยม เป็นต้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าคำที่ครูยกตัวอย่างมาให้ บางคำก็เป็นคำที่ไม่สุภาพ นักเรียนต้องพิจารณาการใช้ให้เหมาะสมด้วยนะคะ เรามาดูบุรุษสรรพนามบุรุษที่สามกันบ้างนะคะ คือสรรพนามที่ใช้แทนชื่อคน สัตว์ และสิ่งของที่เราพูดถึง เรียกว่าบุรุษที่สามค่ะ ได้แก่อะไรบ้างนะ ได้แก่คำว่า เขา มัน ท่าน พระองค์ เป็นต้น เอ๊ะ ทำไมต้องมีบุรุษสรรพนาม สงสัยไหมคะ มีใครคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ภาษาไทยเป็นภาษาที่ไพเราะที่สุด เพราะอะไร เพราะภาษาไทยมีระดับทางภาษา เราจะสื่อสารให้เหมาะสมกับบุคคล เวลา สถานที่ บทบาทหน้าที่ และยังมีความเหมาะสมอื่นๆอีกมากมายหลายประการ ซึ่งเรายังต้องเรียนรู้ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้บุรุษสรรพนามนะคะ ดูข้อความที่ครูยกตัวอย่างมาค่ะ เป็นการสนทนาระหว่างพระราชากับประชาชน พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้าขอกล่าวถึงความสำคัญของความสามัคคี ดูนะคะว่าประชาชนจะใช้คำพูดแทนตัวเองอย่างไรกับพระราชา ข้าพระพุทธเจ้าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ นักเรียนดูคำที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ มีข้าพเจ้า ข้าพเจ้านี้พระราชาใช้พูดแทนตัวเองนะคะ ข้าพระพุทธเจ้า ก็คือคำที่ประชาชนใช้แทนตัวเองกับพระราชาค่ะ ส่วนคำว่าพระองค์นี้เป็นบุรุษสรรพนามได้ทั้งบุรุษที่สองและที่สามนะคะ นักเรียนมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ คำนี้ครูไม่ได้ขีดเส้นใต้ไว้ให้ นักเรียนอาจจะสงสัยคำว่าพระมหากรุณาธิคุณคืออะไร
พระมหากรุณาธิคุณ คำนี้ไม่เกี่ยวกับคำสรรพนามนะคะ แต่ครูขออธิบายเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจของนักเรียนค่ะ พระมหากรุณาธิคุณ หมายถึงความเมตตา การช่วยเหลือขจัดปัญหาที่พระเจ้าแผ่นดินมีต่อพสกนิกรของพระองค์ค่ะ
เรามาดูประโยคต่อไปนะคะ มีประชาชนพูดกับพระสงฆ์ ดูนะคะ ประชาชนพูดว่ากระผมเตรียมภัตตาหารพร้อมแล้วครับ ดิฉันถวายสังฆทานยานะคะ หนูก็ช่วยด้วยค่ะ พระสงฆ์จะพูดว่าอย่างไรคะ อาตมาขอบใจในความร่วมมือของโยมทุกคนนะ นักเรียนจะเห็นว่าคำที่ขีดเส้นใต้มีคำว่ากระผม ดิฉัน หนูนะคะ ที่ประชาชนพูดกับพระสงฆ์ กระผมนี้ก็ใช้แทนตัวผู้พูดที่เป็นผู้ชาย ดิฉันใช้แทนตัวผู้พูดที่เป็นผู้หญิง หนูนะคะ ก็แทนตัวผู้พูดอาจจะเป็นเด็กนะคะคำนี้ ส่วนพระสงฆ์ใช้แทนตัวพระสงฆ์เองว่าอาตมา ส่วนคำว่าโยมหมายถึงสรรพนามบุรุษที่สองที่พระสนทนาด้วยนะคะ ครูขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะคำว่าสังฆทานนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคำสรรพนามนะคะ สังฆทานคืออะไร คือการถวายของใช้ใดๆก็แล้วแต่นะคะ โดยไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นพระสงฆ์รูปใด เข้าใจนะคะเรามาดูกันอีกตัวอย่างนะคะ ในการใช้บุรุษสรรพนาม เราจะมีครู มีนักเรียน แล้วก็มีเพื่อน ครูก็จะพูดว่า เด็กชายเรียนไทย เธอทำคะแนนได้ดีมากเลยนะ นักเรียน นักเรียนนี้ก็หมายถึงเด็กชายเรียนไทยนะคะ เด็กชายเรียนไทยก็จะพูดว่า ขอบคุณครับ ผมจะตั้งใจเรียนนะครับ เพื่อนของเด็กชายเรียนไทยก็จะพูดว่า เรียนไทย นายได้คะแนนดีเราดีใจด้วยนะ เธอนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ที่ครูสนทนากับเด็กชายเรียนไทย ส่วนคำว่าผมนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่เด็กชายเรียนไทยพูดกับครูค่ะ ส่วนคำว่านาย นายนี้เป็นสรรพนามที่เพื่อนพูดกับเด็กชายเรียนไทยนะคะ เรา เรานี้เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูดถ้าหลายๆคนก็ใช้คำว่าพวกเราค่ะ ฉันดูภาพ ฉันทราบคำ เรามาดูกันสิว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพที่กำหนดให้นี้เป็นบุรุษสรรพนาม คำว่าอะไรนะ เรามาดูกันค่ะ มีภาพไก่นะคะ ภาพเรือ ภาพสระอะ ภาพฝูงผึ้ง ภาพม้า อะไรนะ เอามาผสมกันสิคะ ภาพไก่ก็ต้องเป็น กอไก่ เรือ ก็รอเรือ ผสมด้วยสระอะ แล้วก็ฝูงผึ้งก็คือ ผอผึ้ง ม้านี่อะไรคะ แน่นอนคือ พยัญชนะ มอม้า รวมเป็นอะไรคะ กระผมค่ะ เป็นสรรพนามแทนผู้พูด บุรุษที่หนึ่ง ดูภาพต่อไปกันนะคะ มีอ่างค่ะ อ่างอาบน้ำ สระอา มีสัตว์อะไรนะเนี่ย มีกระดองด้วย อ๋อ เต่า มาอีกแล้วตัวนี้อะไร ม้า และมีสระอา ลองผสมเป็นคำสิคะ จะเป็นบุรุษสรรพนามอะไร อ่างก็คืออะไรนะคะ ออ่างค่ะ สระอา แน่นอนอยู่แล้ว และอะไรคะ ตอเต่า มอม้า สระอา รวมเป็นอะไรคะ อาตมาค่ะ เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่พระสงฆ์เป็นผู้พูดแทนตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ มีอะไรเอ่ย อ๋อ ไข่ค่ะ แถมยังมีวรรณยุกต์โทอยู่ข้างบน สระอา ภาพต่อไปอะไรนะ พาน สระเอ แล้วมีอะไรเนี่ย อ๋อ จาน มีวรรณยุกต์โทอยู่ข้างบน แล้วก็สระอา เรามารวมกันสิคะ จะได้พยัญชนะอะไร จะเป็นสรรพนามคำไหน ภาพไข่ที่เห็นก็เป็นขอไข่ใช่ไหมคะ และผสมด้วย วรรณยุกต์โท สระอา พานนี้ก็คือพอพาน สระเอ จอจาน วรรณยุกต์โท สระอา ก็เป็นข้าพระเจ้า เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูด แต่นักเรียนดูก่อนนะคะ คำว่าเจ้าที่นักเรียนเห็นเป็นสระเอ กับสระอา ไม่ใช่สระเอสระอานะคะ เมื่อรวมกับพยัญชนะแล้ว นั่นคือสระเอาค่ะ ภาพต่อไปอะไรนะ เด็ก สระอิ ต่อไปนี่เป็นเครื่องดนตรีอะไรนี่ อ๋อ ชิงค่ะ ชิงที่ใช้กับเครื่องดนตรีไทย มีไม้หันอากาศ เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย หางยาวๆ อ๋อ นอหนู แล้วภาพทั้งหมดมารวมกัน ได้คำว่าอะไรคะ ดิฉัน ถูกต้องค่ะ ดิฉันเป็นสรรพนาม บุรุษที่หนึ่ง แทนตัวผู้พูดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ต่อไปอะไรเนี่ย สระไอไม้ม้วน ตัวนี้เจออีกแล้ว เต่าค่ะ มีวรรณยุกต์โท มีภาพสระเอ
และมีทหาร มีวรรณยุกต์โท มีสระอา เมื่อสักครู่ครูบอกไปแล้วว่า A กับ R เมื่อผสมกับพยัญชนะ เอ อาร์ นี่คืออะไรคะ สระเอา ดังนั้น ภาพที่เห็นจะเฉลย เป็นคำว่า ใต้เท้า ใต้เท้าคืออะไร คำว่าใต้เท้านี้นะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่สอง ที่ใช้กับผู้ที่มีเกียรติ ที่เราเคารพ หรือผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่สูง ผู้มีอำนาจ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆในภาพยนตร์จีน เกาหลีใช่ไหมคะ นึกออกไหม ฝึกฝนคนเก่ง ถึงเวลาของคนเก่งแล้วนะคะ อ้าว คนเก่งพร้อมนะคะ เรามาดูซิข้อความว่าพวกเราตั้งใจเรียนออนไลน์ เรียนในห้องจึงง่ายมากค่ะ คำที่ครูขีดเส้นใต้นี้นะคะ ข้อมูลใดถูกต้อง ที่ครูขีดเส้นใต้คำว่าพวกเราอ้าวดูนะคะ ก็เป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ขอเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่สอง คอเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่สาม คิดคิดเลยค่ะ คิดเลยค่ะ ประโยคว่า ดิฉันขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปงานทำบุญบ้านนะคะ ข้อสองนี้คำที่ขีดเส้นใต้นี้คือคำว่าพระคุณเจ้า ข้อมูลใดถูกต้องคะ ก เป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ขอเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่สอง คอเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่สาม ดูประโยคต่อไปนะคะ เจ้าหน้าที่คะ ช่วยจับแมวตัวนั้นทีค่ะ มันรื้อขยะทุกวันเลย ในข้อสามนี้นะคะ มัน มันที่ครูขีดเส้นใต้นี้ เป็นสรรพนามแทนคำว่าอะไร ก ผู้พูดที่เป็นผู้หญิง ใช่หรือเปล่าเนาะขอ เจ้าหน้าที่ที่จะมาจับเจ้าแมว หรือ คอ แมว หรือจะเป็นแมวเองนะ ลองคิดดูนะคะ อะไรใช้สรรพนามแทนคำว่าอะไรที่ถูกต้อง สี่ ข้อมูลใดไม่ใช่ผู้พูดกับผู้ฟัง ก ดิฉัน คุณ ขอ ข้าพเจ้า พวกผม ค อาตมา โยม ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ คิดดูให้ดี ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายข้อห้า คุณตามั่ง แล้วครูก็เว้นไว้ มีรถสามคันเลยนะ ตรงที่ครูเว้นไว้นี้ เราจะใช้บุรุษสรรพนามข้อใดนะคะ ในข้อนี้ไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าไม่ได้นะคะก แก ข เขา คอ หล่อน ย้ำนะคะว่าใช้กับข้อนี้ไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุด นักเรียนทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่าใครจะถูกหมด พวกเราตั้งใจเรียนออนไลน์ เรียนในห้องจึงง่ายมากค่ะ คำที่ขีดเส้นใต้นี้ข้อมูลใดถูกต้องคะ พวกเราหมายถึงใคร หมายถึงบุรุษสรรพนาม บุรุษที่เท่าไหร่คะ แทนตัวผู้พูด บุรุษที่หนึ่งค่ะ คำว่าพวกเรานี้แสดงว่ามีหลายคน จึงใช้สรรพนามว่าพวกเรา แต่ถ้ามีผู้พูดคนเดียว ใช้อะไรคะ จำได้ไหม เราค่ะ สรุปว่าคำว่าพวกเรานี้เป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่คะ บุรุษที่หนึ่งข้อกอค่ะ ถูกกันไหม ข้อนี้ถูกกันไหม ถูกนะ ต่อไปนะคะ ครูจะเฉลยข้อต่อไป ดิฉันขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปงานทำบุญบ้านนะคะ พระคุณเจ้านี้เป็นสรรพนามใช้กับพระสงฆ์นะคะ แต่สิ่งที่ครูอยากทราบว่า พระคุณเจ้านี้เป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่คะ ดิฉันเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง แล้วพูดกับพระสงฆ์เรียกพระสงฆ์ว่าพระคุณเจ้า ดังนั้นคำว่าพระคุณเจ้าจึงเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่สองค่ะ ขอไข่ถูกต้องนะคะ ถูกกันสองข้อแล้วนะคะ มาดูข้อที่สามสิ เจ้าหน้าที่คะ ช่วยจับแมวตัวนั้นทีค่ะ มันรื้อขยะทุกวันเลย ตัวอะไรเนี่ยมันซนจังเลย มันเป็นสรรพนามแทนคำว่าอะไร ทราบไหมคะ ก็ผู้พูดที่เป็นผู้หญิง ใช่ไหมอ่ะ ขอเจ้าหน้าที่ที่จะมาจับแมว หรือคอแมว นักเรียนว่าอะไรคะที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แมวค่ะ ข้อคอควาย เพราะอะไร เพราะมันเป็นสรรพนามบุรุษที่สามใช้กับสัตว์สิ่งของค่ะ คำว่ามันนี้ไม่ใช้กับคนนะคะ ใช้กับสัตว์สิ่งของนะคะ จำดีๆ
ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อมูลใดไม่ใช่ผู้พูดกับผู้ฟัง ไม่ใช่นะคะ ครูขอย้ำ ก็ดิฉัน คุณ ขอ ข้าพเจ้า พวกผม คอ อาตมา โยม อะไรคะ ดิฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง คุณเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง ขอ ข้าพเจ้าเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง พวกผมเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง คอ อาตมา เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้กับพระสงฆ์ โยม ใช้กับผู้ที่พระสงฆ์สนทนาด้วย ดังนั้น ข้อที่ไม่ใช่ผู้พูดกับผู้ฟังคือ ขอ ข้าพเจ้า พวกผม เพราะทั้งสองคำนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ สุดท้าย สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อห้าแล้ว คุณตามั่ง มีรถสามคันเลยนะ บุรุษสรรพนามข้อใดใช้กับข้อนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะ ก แก ขอ เขา คอ หล่อน คุณตา คำว่าคุณตาเนี่ยนะคะ ต้องหมายถึงผู้ชายแน่นอน แล้วสรรพนามอะไรที่จะใช้ไม่ได้กับประโยคนี้ หล่อนค่ะ เพราะอะไร เพราะหล่อน หมายถึงผู้หญิงค่ะ ดังนั้นข้อที่ถูกคือคอ หล่อนนะคะ ฝากไว้ให้คิด เอาคิดกันหน่อยค่ะเด็กๆ มาดูสี่คำที่ครูนำมาเสนอ มีคำว่าเปิ้ล ฉาน สู ค่อย มีสามคำค่ะ ที่แปลว่าฉัน หมายถึงสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง แต่คำใดนะที่แตกต่าง นักเรียนว่าคำใดคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าตรงกับที่นักเรียนคิดกันหรือเปล่า ตรงกับที่นักเรียนตอบไหม ทั้งสี่คำนะคะ ครูขอบอกว่าเป็นภาษาถิ่นค่ะ เปิ้ล เป็นภาษาถิ่นเหนือค่ะ ฉาน ถิ่นใต้ ค่อย ถิ่นอีสาน สู ถิ่นอีสาน แล้วคำไหนคะ เฉลยคือ สู หมายถึงเธอค่ะ เป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ส่วนเปิ้ล หรือฉาน หรือค่อย เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งค่ะ ฝึกฝนตนเอง ทำใบกิจกรรมด้วยนะคะ เหมือนอย่างที่ครูเคยบอกทุกครั้งทุกครั้งว่า หากไม่สะดวกที่จะพิมพ์ใบกิจกรรม นักเรียนสามารถทำได้อย่างไรคะ สามารถตอบลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยได้ค่ะ
ทำใบกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะรอตรวจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้แหละค่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่าเรียนกับครูสุภลักษณ์ สบายสบาย ง่ายๆ สไตล์ครูสุภลักษณ์ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรยากเย็นเลย เอ๊ะ คลิปหน้าครูจะสอนเรื่องอะไรนะ มาติดตามกันนะคะ อย่าพลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปที่ครูจะนำมาฝากนักเรียนนะคะ แต่เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เพราะตอนนี้มีโรคระบาดใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ โควิด สิบเก้า นะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนนะคะ อยู่เรียนออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ สนุกทุกวิชาค่ะ ทุกคลิปเลย ห้ามพลาดชนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ